โพชฌงค์เจ็ดประการ สี่ร้อยห้า น้องหญิงทั้งหลายเพราะโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ภิกษุจึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน โพชฌงค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปใน โวสคะ สอง ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์ ห้า ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในโวสคะ สี่ร้อยหก ครั้งนั้น ท่านพระนันทกะกล่าวสอนภิกษุณีเหล่านั้น ด้วยโอวาทนี้แล้วจึงส่งไปด้วยคำว่า น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้ว ลำดับนั้นภิกษุณีเหล่านั้นชื่นชมยินดีภาสิทธิ์ของพระนันทกะ แล้วลุกขึ้นจากอาสนะกราบท่านพระนันทกะกระทำพระทักษิณแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุณีเหล่านั้นดังนี้ว่า ภิกษุณีทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงไปเถิด สมควรแก่เวลาแล้ว ครั้งนั้นภิกษุณีเหล่านั้น ได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป สี่ร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อภิกษุณีเหล่านั้นจากไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถสิบสี่ค่ำนั้น ชนเป็นอันมาก ไม่มีความเคลือบแคลงหรือความสงสัยเลยว่า ดวงจันทร์ไม่เต็มดวงหรือเต็มดวงหนอ แต่ที่แท้ดวงจันทร์ก็ยังไม่เต็มดวงนั่นเอง แม้ฉันใดภิกษุณีเหล่านั้น ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเป็นผู้มีใจยินดีต่อธรรมเทศนาของนันทกะ ทั้งที่ยังมีความดำริไม่บริบูรณ์ สี่ร้อยเจ็ด ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกท่านพระนันทกะมาตรัสว่า นันทกะ ถ้าเช่นนั้นวันพรุ่งนี้ เธอพึงโอวาทแก่ภิกษุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนั้นนั่นแหละ ท่านพระนันทกะทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว เมื่อล่วงราตรีนั้นไป ครั้นเวลาเช้า ท่านพระนันทกะครองอันตรวาสกถือบาตรและจีวร เข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถีแล้วกลับจากบิณฑบาต ภายหลังฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ผู้เดียวเข้าไปยัง ราชการาม ภิกษุณีเหล่านั้นเห็นท่านพระนันทกะเดินมาแต่ไกลจึงช่วยกันปูลาดอาสนะตั้งน้ำล้างเท้าไว้ ท่านพระนันทกะนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ แล้วล้างเท้า แม้ภิกษุณีเหล่านั้น กราบท่านพระนันทกะแล้วนั่งณที่สมควร ท่านพระนันทกะได้กล่าวกับภิกษุณีเหล่านั้นว่า น้องหญิงทั้งหลาย การถามตอบกันจักมีขึ้น ในการถามตอบกันนั้นน้องหญิงทั้งหลายเมื่อรู้ พึงตอบว่าดิฉันทั้งหลายรู้ เมื่อไม่รู้พึงตอบว่าดิฉันทั้งหลายไม่รู้ หรือน้องหญิงรูปใดมีความเคลือบแคลงหรือสงสัย น้องหญิงรูปนั้นพึงถามอาตมาภาพในเรื่องนั้นว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เรื่องนี้เป็นอย่างไรเรื่องนี้มีความอย่างไร ภิกษุณีเหล่านั้นกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ดิฉันทั้งหลายมีใจยินดีชื่นชมพระคุณเจ้านันทกะ ด้วยเหตุที่พระคุณเจ้านันทกะปวารณาแก่ดิฉันทั้งหลายเช่นนี้ สี่ร้อยแปด น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือจักขุเที่ยง หรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ ท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือโสตะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ คานะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ชิวหาเที่ยงหรือไม่เที่ยงไม่เที่ยงเจ้าค่ะ กายเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ มโนเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือที่จะพิจารณาสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่น นั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะก่อนนี้ดิฉันทั้งหลายได้เห็นดีแล้วตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า อายตนะภายในหกของเราไม่เที่ยง แม้เพราะเหตุนี้ เจ้าค่ะ ดีละดีละ น้องหญิงทั้งหลาย พระอริยสาวก ผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้ สี่ร้อยเก้า น้องหญิงทั้งหลายท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาสิ่งนั้นว่า นั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือเสียงเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ กลิ่นเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ รสเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ โผฏฐัพพะเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ธรรมารมณ์เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดาควรหรือที่จะพิจารณาสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะก่อนนี้ดิฉันทั้งหลายได้เห็นดีแล้วตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า อายตนะภายนอกหกของเราไม่เที่ยงแม้เพราะเหตุนี้เจ้าค่ะ ดีละดีละ น้องหญิงทั้งหลายพระอริยสาวกผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้แล สี่ร้อยสิบ น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือจักขุวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือจะพิจารณาสิ่งนั้นว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะก่อนนี้ดิฉันทั้งหลายได้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า หมวดวิญญาณหกของเราไม่เที่ยง แม้เพราะเหตุนี้เจ้าค่ะ ดีละดีละน้องหญิงทั้งหลาย พระอริยสาวกผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้แล น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร คือโสตวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ฆานวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ชิวหาวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ กายวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ มโนวิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงเจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุข เป็นทุกข์เจ้าค่ะ ก็สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์มีความแปรผันเป็นธรรมดา ควรหรือจะพิจารณาเห็นสิ่งนั้น นั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเรา ข้อนั้นไม่ควรเลยเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะก่อนนี้ดิฉันทั้งหลายได้เห็นดีแล้วตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบว่า หมวดวิญญาณหกของเราไม่เที่ยงแม้เพราะเหตุนี้เจ้าค่ะ ดีละดีละ น้องหญิงทั้งหลายพระอริยสาวกผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้แล สี่ร้อยสิบเอ็ด น้องหญิงทั้งหลาย เมื่อประทีปน้ำมันถูกจุดไว้ น้ำมันก็ดี ไส้ก็ดีเปลวไฟก็ดีแสงสว่างก็ดีล้วนไม่เที่ยง มีความแปรผันเป็นธรรมดา ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า เมื่อประทีปน้ำมันโน้นถูกจุดไว้ น้ำมันก็ดีไส้ก็ดีเปลวไฟก็ดีล้วนไม่เที่ยงมีความแปรผันเป็นธรรมดา แต่ว่าแสงสว่างของประทีปน้ำมันนั้นเที่ยงยั่งยืน เป็นไปติดต่อ มีความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ผู้ที่กล่าวนั้นชื่อว่าพึงกล่าวชอบหรือไม่ ไม่ชอบเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร ก็เพราะประทีปน้ำมันโน้นถูกจุดไว้ น้ำมันก็ดีไส้ก็ดีเปลวไฟก็ดี ล้วนไม่เที่ยงมีความแปรผันเป็นธรรมดาไม่จำเป็นต้องพูดถึงแสงสว่างของประทีปน้ำมันนั้นซึ่งไม่เที่ยง มีความแปรผันเป็นธรรมดาเลยเจ้าค่ะ ฉะนั้นเหมือนกันน้องหญิงทั้งหลายบุคคลใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อายตนะภายในหกของเรานี้ไม่เที่ยง แต่เราอาศัยอายตนะภายในหกแล้ว ย่อมเสวยเวทนาเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม เป็นอทุกขมสุขก็ตาม เวลานั้นเที่ยงยั่งยืนเป็นไปติดต่อ มีความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ผู้ที่กล่าวนั้นชื่อว่าพึงกล่าวชอบหรือไม่ ชอบเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะอาศัยปัจจัยที่เกิดจากอายตนะภายในนั้นๆ เวทนาที่เกิดจากอายตนะภายในนั้นๆจึงเกิดขึ้น เพราะปัจจัยที่เกิดจากอายตนะภายในนั้นๆดับ เวทนาที่เกิดจากอายตนะภายในนั้นๆจึงดับ ดีละดีละน้องหญิงทั้งหลาย พระอริยสาวกผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้แล สี่ร้อยสิบสอง น้องหญิงทั้งหลาย ต้นไม้ใหญ่ประเภทยืนต้นมีแก่น มีรากลำต้นกิ่งใบและเงา ล้วนไม่เที่ยง มีความแปรผันเป็นธรรมดา ผู้ใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่ารากก็ดีลำต้นก็ดีกิ่งและใบก็ดี เงาก็ดีของต้นไม้ใหญ่ประเภทยืนต้น มีแก่นล้วนไม่เที่ยง มีความแปรผันเป็นธรรมดา แต่ว่าเงาของต้นไม้นั้นเที่ยงยั่งยืน เป็นไปติดต่อไม่มีความแปรผันเป็นธรรมดา ผู้ที่กล่าวนั้นชื่อว่าพึงกล่าวชอบหรือไม่ ไม่ชอบเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะต้นไม้ใหญ่ประเภทยืนต้นมีแก่นมีราก ลำต้นกิ่งและใบ ล้วนไม่เที่ยงมีความแปรผันเป็นธรรมดา ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเงาของต้นไม้นั้นซึ่งไม่เที่ยง มีความแปรผันเป็นธรรมดาเลยเจ้าค่ะ ฉะนั้นเหมือนกันบุคคลใดพึงกล่าวอย่างนี้ว่า อายตนะภายในนอกหกของเรานี้ไม่เที่ยง แต่เราอาศัยอายตนะภายในหกแล้ว ย่อมเสวยเวทนาใด เป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตาม เป็นอทุกขมสุขก็ตาม เวทนานั้นยั่งยืนเป็นไปติดต่อ มีความไม่แปรผันเป็นธรรมดา ผู้ที่กล่าวนั้นชื่อว่าพึงกล่าวชอบหรือไม่ ไม่ชอบเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะอาศัยปัจจัยที่เกิดจากอายตนะภายนอกนั้นๆเวทนาที่เกิดจากอายตนะภายนอกนั้นๆจึงเกิดขึ้น เพราะปัจจัยที่เกิดจากอายตนะภายนอกนั้นๆดับ เวทนาที่เกิดจากอายตนะภายนอกนั้นๆจึงดับ ดีละดีละน้องหญิงทั้งหลาย พระอริยสาวกผู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญาอันชอบ ย่อมมีความเห็นเรื่องนี้อย่างนี้แล สี่ร้อยสิบสาม น้องหญิงทั้งหลายเปรียบเหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือคนฆ่าโคผู้ชำนาญ ฆ่าแม่โคแล้ว ใช้มีดแล่เนื้อที่คมชำแหละแม่โค แยกส่วนเนื้อไว้ข้างใน แยกส่วนหนังไว้ข้างนอก ในส่วนเนื้อนั้นส่วนใดๆเป็นเนื้อสัน เส้นเอ็นใหญ่ เส้นเอ็นเล็กภายใน ก็ใช้มีดแล่เนื้อที่คมตัดชำแหละ เฉือนส่วนนั้นๆแล้วเลาะส่วนหนังไว้ข้างนอก ใช้หนังนั่นแหละคลุมแม่โคนั้นไว้ แล้วพึงกล่าวอย่างนี้ว่า แม่โคตัวนี้เราประกอบด้วยหนังผืนนี้เท่านั้น คนฆ่าโคหรือลูกมือคนฆ่าโคนั้นเมื่อกล่าวพึงชื่อว่ากล่าวชอบหรือไม่ ไม่ชอบเจ้าค่ะ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะคนฆ่าโคหรือลูกมือคนฆ่าโคผู้ชำนาญโน้น ฆ่าแม่โคแล้ว ใช้มีดแล่เนื้อที่คมชำแหละแม่โคแยกส่วนเนื้อไว้ข้างใน แยกส่วนหนังไว้ข้างนอก ในส่วนเนื้อนั้นส่วนใดๆเป็นเนื้อสันเส้นเอ็นใหญ่ เส้นเอ็นเล็กในภายใน ก็ใช้มีดแล่เนื้อที่คมตัดชำแหละเฉือนส่วนนั้นๆแล้วเลาะส่วนหนังไว้ข้างนอก ใช้หนังนั่นแหละ คลุมแม่โคนั้นไว้ พึงกล่าวอย่างนี้ว่า แม่โคตัวนี้เราประกอบไว้ด้วยหนัง ผืนนี้เท่านั้น แม้ก็จริงถึงอย่างนั้นแม่โคนั้นก็แยกกันแล้วจากหนังผืนนั้นนั่นเอง น้องหญิงทั้งหลาย อาตมาภาพทำอุปมานี้เพื่อให้เข้าใจเนื้อความได้ชัดเจนขึ้น เนื้อความในอุปมานั้นดังต่อไปนี้ คำว่าส่วนเนื้อข้างในนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายในหก คำว่าส่วนหนังข้างนอกนั้นเป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก คำว่าเนื้อสันเส้นเอ็นใหญ่เส้นเอ็นเล็ก นั้นเป็นชื่อของนันทิราคะ คำว่ามีดแล่เนื้อที่คมนั้นเป็นชื่อของอริยปัญญาที่ตัดชำแหละ เฉือนกิเลสในภายใน สังโยชน์ในภายใน และเครื่องผูกในภายใน โพชฌงค์เจ็ดประการ สี่ร้อยสิบสี่ น้องหญิงทั้งหลาย เพราะโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ภิกษุจึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน โพชฌงค์เจ็ดประการอะไรบ้าง คือภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในโวสคะ สอง ย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สาม ย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์ สี่ ย่อมเจริญปิติสัมโพชฌงค์ ห้า ย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ หก ย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เจ็ด ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในโวสคะ เพราะโพชฌงค์เจ็ดประการนี้ ที่ภิกษุเจริญทำให้มากแล้ว เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ภิกษุจึงทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สี่ร้อยสิบห้า ครั้งนั้นพระนันทกะโอวาทภิกษุณีเหล่านั้นด้วยโอวาทนี้แล้ว จึงส่งไปด้วยคำว่า น้องหญิงทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงไปเถิด สมควรแก่เวลาแล้ว ลำดับนั้นภิกษุณีเหล่านั้นก็ชื่นชมภาษิตของท่านพระนันทกะ แล้วลุกจากอาสนะกราบท่านพระนันทกะ กระทำประทักษิณแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วยืนณที่สมควร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุณีเหล่านั้นดังนี้ว่า ภิกษุณีทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงไปเถิดสมควรแก่เวลาแล้ว ครั้งนั้นภิกษุณีเหล่านั้นได้ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาค กระทำประทักษิณแล้วจากไป เมื่อภิกษุณีเหล่านั้นจากไปแล้วไม่นาน พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในวันอุโบสถสิบห้าค่ำนั้น ชนเป็นอันมากไม่มีความเคลือบแคลง หรือความสงสัยเลย ดวงจันทร์ไม่เต็มดวงหรือเต็มดวงหนอ แต่ที่แท้ดวงจันทร์ก็เต็มดวงแล้ว ฉันใด ภิกษุณีเหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเป็นผู้มีใจยินดีต่อธรรมเทศนา ของพระนันทกะ และมีความดำริบริบูรณ์แล้ว ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุณีห้าร้อยรูปนั้น รูปที่ได้คุณธรรมขั้นต่ำที่สุดเป็นโสดาบัน ไม่มีทางตกต่ำ มีความแน่นอนที่จะสำเร็จสัมโพธิในวันข้างหน้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาสิทธินี้แล้ว ภิกษุเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล นันทโกวาทสูตรที่สี่จบ